เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มไอตัวตู้กาชานะ สีชมพูตู้แฟชั่นนะครับ หาตัวถุงเลือดนะ จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวเจกดให้ดู จะเป็นตัวที่ได้จากเหรียญวาเคลี่นะครับ อันนี้นะ สองพัน เหรียญต่อคลิกก็ตกประมาณถ้าราคาวันที่ทำคลิปเนี่ย หรือว่าวันที่ live stream เนี่ย ก็คือจะเป็นเกือบหมื่นบาทเลยนะ ไม่ใช่เกือบหมื่นบาทผู้ผิดเกือบ ห้าพัน บาท ถ้าเกิดสมมติเติมตังอัดเข้าไปตรงๆนะ แต่ว่านี้เจก็ใช้เหรียญที่สะสมมาเนี่ยแหละครับ ไม่ได้เติมอัดเข้าไป มันก็จะมีเนี่ยครับ ก็ตอนนี้มีหกชิ้นใช่ไหม แล้วก็ไอตัวที่เราอยากได้ก็คือมีตัวเดียวเลย blood bag ก็คือเป็นโอกาสหนึ่งในหก วันนี้เดี๋ยวกะว่ากดสักสามคลิก สามคลิก แต่ว่าโอกาสสุ่มแค่หนึ่งในหกใช่ไหม ก็โอกาสครึ่งๆอ่ะสามจากหกอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ซึ่งที่มาเปิดวันนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวตามที่เราทราบกันใช่ไหมครับ วันที่สามสิบเนี่ยตัวเซิร์ฟซีเรามีอัปเดต patch ใหม่เข้ามาใช่ไหม จะมีพวกแบบ patch อัลดีบารันมีคลาสสามอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากให้มาดูตรงนี้นิดนึงอันนี้เป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับ มันจะเป็นไอ้เรื่องของการเจาะรูตัวของสวมใส่เรานะ พอ patch อัลดีบารันเข้ามาเราเจาะรูได้ทุกส่วนใช่ไหม แต่ว่าส่วนที่เป็นส่วนหมวกสามชิ้นเนี่ยได้เฉพาะของทองนะครับ แล้วก็ต้องเป็นของทองเลเวลสูงด้วย อันนี้จะอยู่ที่เซิร์ฟไต้หวันนะ เซิร์ฟไต้หวันมันก็ส่วนปากอะมันก็ยังมีแค่สองชิ้นอยู่นะ ไอ้นี่ดันบาโฟใช่ไหม ดันบาโฟเจาะรูไม่ได้อยู่แล้ว ไอตัวไปก็เจาะรูไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าอย่างบอสเนี่ยต้องเป็นบอสตั้งแต่จิ๊กซอว์ทองขึ้นไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นดันเนี่ยก็คือเป็นดันเลเวลแปดสิบขึ้นไปก็เริ่มที่เดคิวล่าดาร์กลอร์ดเลยพวกนี้ ไอตัวส่วนปากเนี่ยก็เลยมีแค่ถุงเลือดอันเดียวที่มีเนี่ยมันจะมีเขียนช่องใส่การ์ดไว้ เป็นชิ้นเดียวในส่วนปากที่เจาะรูได้นะ คือถ้าเกิดเป็นอย่างพวกหมวกเนี่ยมันมีเยอะแยะใช่ไหมแบบหมวกออกคิโลไอตัวออกลอดอะไรเงี้ยพวกพวกนี้ก็ได้ หรืออย่างส่วนตาตานี่เศร้ามากคือไอตัวหน้ากากที่จะชอบใส่เนี่ยเจาะไม่ได้นะ ต้องเป็นอันใหม่ เนี่ยสองอันเนี้ย แต่ว่าสองตัวนี้คือจะเป็นได้จากบอสนะครับ เออเดี๋ยวนะ มันจะมีเป็นบอสอัลดิบารันเนี่ยแหละที่เจาะส่วนตาได้ก็คือจะเป็นตัวเนี่ย Time Holder นะครับ ได้อันนี้อันแรกใช่ไหมส่วนตาแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น เอ่อเป็นไอเนี่ยคิเมล่าส่วนตา แต่ว่าก็คือสรุปว่าไอตัวส่วนไอเนี่ยแหละส่วนเขาเรียกอะไรนะส่วนปากก็คือยังไงก็ต้องใช้ปากดูดเลือดนะมีแค่อันเดียว แล้วก็ที่มาสุ่มวันนี้เพราะว่าเดี๋ยว patch เข้ามาจริงๆมันก็นิดๆหน่อยๆถ้าเกิดสมมติเราไม่ซีเรียสก็ค่อยสุ่มก็ได้แต่ว่าราคามันเท่าเดิมแต่ว่าไอ้นี่ไงไอตัวของในตู้มันจะเยอะขึ้นใช่ไหมโอกาสได้ถุงดูดเลือดก็น้อยลงก็เลยเดี๋ยวมาสุ่มวันนี้นะครับ โอเคขอให้ทีเดียวติดนะถ้าเกิดสามทีไม่ติดนี่เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะเอายังไงต่อดีแต่ว่ามันก็มันเหมือนบังคับใส่มันต้องมีอ่ะยังไงก็ยังไงก็ต้องใส่อันนี้ถูกปะเพราะว่ามันไม่มีอันอื่นแล้วที่เจาะรูได้ส่วนปากนะครับ ไปไปไป เตรียมไว้แค่ทีละ สองพัน นะยังไม่ได้เตรียมเหรียญเพิ่มเพราะว่าเผื่อฟุกครั้งเดียวได้ใช่ไหมหนึ่งในหกจัดไปทีเดียวติด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบฮึบ โอเคมาแล้วถุงเลือด กดที่สีแดงก็จะออกมาเป็นถุงเลือดสีแดงกดที่สีแดงก็จะออกมาเป็นถุงเลือดสีแดง หนึ่งสองสามฮึบ ได้ อ๋อเรียบร้อยกูว่าแล้วมันไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้ว ได้มาเป็น Golden Gear นะครับก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหมเอาไปย่อยต่อ คือมันจะสามคลิกจริงๆมันจะไม่ถึง หกพัน เหรียญซะทีเดียวนะถ้าเกิดสมมติเราไม่เก็บหมวกใช่ปะเอาไปย่อยได้พันหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดครึ่งหนึ่งอ่ะ พันเหรียญ ถูกปะพันเหรียญเสร็จแล้วซื้อเพิ่มอีกพันหนึ่ง ตะกี้นับสิบใช่ไหมนับสิบอาจจะเยอะไป เดี๋ยวนะดูก่อน มันมีมันอยู่ชิ้นที่หกใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฮึบ แล้วก็กดสีแดง หนึ่งสองสาม โหโอ้ยเช็ดไม่ได้นี่อีกแล้วไอ้ Golden Gear นี่อีกแล้ว โอ้โห เหมือนเอาเหรียญวาไป คล้ายๆกับไปละลายเล่นฟรีๆอ่ะได้อันเดิมอีกแล้ว มีใครแท็กอีกแล้วรอบนี้มาแน่ๆ อยากได้ Golden Gear ต้องทำไงครับ ขอบถุงเลือดสีขาวกดตรงขอบใช่ป่ะได้จุกถุงเลือดพอดี หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหกฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสีขาว ขอบถุงเลือดสีขาวเพิ่มโอ้ยเชี่ยเกมมันล็อกตัวเนี่ย Golden Gear สามอันติด โอกาสเดี๋ยวนะคือโอกาสได้อันเดิมซ้ำสามทีติดนี่มันหนึ่งในหกยกกำลังสามเลยนะหนึ่งในหกยกกำลังสามได้เท่าไหร่เจกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่ง หนึ่งหารหกหารหกหารหก คือโอกาสที่เราจะได้ Golden Gear ซ้ำกันสามทีติดเนี่ยแม่งคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หกสอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ อ่ะยังกระดอบการ์ดบอสชิบหายยังได้อีกเหรอ เอาใหม่สรุปว่าไอ้นี่นะครับสรุปว่าบานปลายนะตอนแรกจะสามคลิกเอาต่อยนิดนึงแล้วกันไม่ได้แต่ Golden Gear มันไม่ได้ลุ้นอย่างอื่นเลย วันนี้วันที่ไอ้นี่สุ่มนะครับวันศุกร์นะวันศุกร์สีฟ้าใช่ไหม เล่นไอ้นี่ละเล่นคล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับ ไอ้เวทมนต์คาถาละพึ่งดวงละ ไป วันศุกร์สีฟ้าออกหน่อยมันเคยช่วยเราตอนตีบวกได้ใช่ไหม หนึ่งสองสาม ขี้เกียจนับแล้วอ่ะเอากี่คลิกเดีย กี่คลิกก็ได้แล้วใช่ปะไม่มีประโยชน์จ้ะ <laughs> นับไปก็แค่นั้น อย่า Golden Gear นะ ไม่รู้จะกดตรงไหนดีมันกดตรงอื่นได้จ้ะไม่ต้องกดตรงไข่ก็ได้กดโพลิ่งขวาบน โพ เฮ้ยได้แล้วโอ้ ยังดีที่อุตส่าห์ได้โอเค อย่างน้อยก็ได้หรือว่าต้องสูตรนี้จริงเห็นตะกี้มีคนบอกว่ากดโพลิ่งขวาบนได้เลยครับ
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.